สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์จากแมตช์ที่ผ่านมานุศราโชว์สกิลความเหนียวนะครับ กับการใช้มือเดียวทาบบอลพื้นสนามเพื่อขุดบอลซึ่งทำได้แบบสุดปังเลยนะครับ ล้มไปทาบขุดบอลได้แบบเหนียวมากๆจริงๆครับช็อตนี้บอกเลยว่าจับใจลีกอเมริกานะครับ ตัดช็อตนี้ลงเพจเลยนะครับ ยอดไลค์แน่นอนนะครับ พุ่งกระฉูด ซึ่งช็อตนี้เองนะครับเจเจก็ได้รับคำชื่นชมจากคนพากย์ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เหลืออีกหนึ่ง week สุดท้ายแล้ว ก็มาเป็นกำลังใจให้เจเจกันต่อกับทีมของครูดมาดูช็อตเจเจโชว์สกิลความเหนียวกันเลยครับ